ก็ขอเจริญพรญาติโยม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนนะ ก็ขออนุโมทนากับโยม ออสนะโยมพ่อออสหมอลำออสนะ ซึ่งตอนนี้ก็ ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะ ได้ถวาย รูปปั้นองค์พญานาค มาให้วัด คำแจหงสาวดีนะ ให้มานานแล้วแหละนะ คือองค์นี้นะ องค์นี้ อืม ก็เลยได้ปรึกษาหารือ กับ เจ้าภาพ โยมพ่อออด ว่า เมื่อเอามาที่วัดแล้ว แต่ รูปปั้นองค์หลวงปู่ก็ยังไม่มีที่ประดิษฐาน ก็เลย จะ ทำ ที่ประดิษฐานนะ ของหลวงปู่ องค์พญานาคนะ ไว้ขึ้นมานะ วันนี้ก็เริ่มทำลงมือแล้วนะ แต่ก็ คงจะหยุดไว้ก่อน เพราะว่ายังขาดปูน ขาดหิน ขาดทรายนะ รอเจ้าภาพก่อนนะดังนั้นก็จะพาชม ตรงตรงนี้คือตรงที่จะทำ ตรงที่จะทำ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ใส่น้ำใส่น้ำ ใส่น้ำ ตรงนี้ก็จะทำเทปูนขึ้นมาแล้วก็ทำแท่งขึ้นมา แล้วก็เอาองค์หลวงปู่มา ประดิษฐานแล้วก็ให้ หลวงปู่ปล่อยน้ำลงมาแล้วก็ลงมานี้นะ แล้วก็ดูดขึ้นไปวนเวียนอยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่อย่างนี้นะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ทางโน้นก็เป็น พระแม่ธรณีนะ ตรงนี้ ตรงนี้ล่มทั้งวันนะล่มทั้งวัน เป็น ศาลานะ ฝั่งนี้ก็เป็น โบสถ์นะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะกลับมา ชม ดังนั้นนะ ท่านใดโยมท่านใดนะสาธุชน ผู้มีศรัทธานะเมื่อเห็นคลิปนี้แล้วอยากร่วมทำบุญนะ ก็ขอเรียนเชิญได้นะ ที่วัดหงสาวดีคำแจนะ กับอาตมาเองนี่แหละนะผู้เป็น ดูแลวัดนะ ก็ขอเรียนเชิญนะเจริญพรนะร่วมทำบุญเอาบุญเอากุศลด้วยกัน ก็ คงจะ เพียงเท่านี้นะหรือใครอยากจะโทรสอบถามเข้ามาก็โทรเข้ามานะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรอาตมาเองนะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า แปด สอง นะพระอธิการบุญถินนะ สิกขาตโทนะ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวูวู ไม่แปลกเลย เสียงอะไร โอ้แปลก เสียงอะไรคือกล้องอยู่ตรงนี้ โอ้แปลกเว้ย เสียงน้ำตกก็ไม่ใช่ เสียงน้ำตกก็อีกแบบหนึ่ง แต่เสียงอะไรก็ไม่รู้ เออแปลก เสียงอะไรเนี่ย ดังวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นี่ แปลกแปลก เฮ้ยแปลกว่ะ มันแปลกจริงๆ เสียงอะไร โอ้ เสียงเหมือน มันไม่ใช่เสียงน้ำตก โอ้ เสียงอะไรอยู่แถวนี้วะ โอ้แปลกเว้ย เหมือนเสียงผึ้งอ่ะ โอ้ แปลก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 พอละพอละ